แลคตาซอยรู้นะว่าคุณโตมากับกล่องนี้ แช่กล่องนี้แล้วยังดื่มกล่องนี้ ทุกเวลาก็เราโตมากับแลคตาซอย แลคตาซอย อร่อยคุ้มค่า
เมทัลชีตบลูสโคปแซกอัปเกรดคุณภาพใหม่ เคลือบหนาขึ้น ทนนานขึ้น เพิ่มอายุการใช้งานนานขึ้น 30% อัปเกรดความทน คุ้มค่ายาวนานบลูสโคปแซกใหม่
เฮ้ย ผมขาว ไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
แบรนด์ยอดนิยมอันดับหนึ่งดีโดด้วยเทคโนโลยีการผลิตระดับพันล้าน
ดีโดอโลฮาสดชื่นรับ summer fresh สับสับดีโดสับปะรดชามระเบิดระเบ้อดีโดสตรอเบอรี่ summer นี้ดีโดเลย
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
งั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา เปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลย ไม่ว่าจะมาตอนไหน สุขภาพของคุณมั่นใจได้ ไม่ต้องรอถึงเช้า โรงพยาบาลเจ้าพระยา
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
คือบุพชาติประดับฟ้าบรรโลมไทย คือมิ่งขวัญขับสมัยบรรเจิดท่วน งามพระกรณียกิจไกร เกียรติเกริก 70 พระพรรษาล้วน แก้วล้อมพระพรเกษม ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด และบริษัทในเครือ